สวัสดีทุกท่าน ก็อย่างที่ผมเคยบอกเนาะว่า เวลาคุณยายเนี่ยมาช่วยงานผมเนี่ย แกก็จะไม่มีเวลาทำกับข้าว แกช่วยงานผมจนผมทำงานเสร็จปุ๊บ ผมพาพักแล้วก็กินข้าวเลย ไม่ได้มีเวลาเตรียมกับข้าวหรืออะไรนะ จะเป็นกับข้าวสำเร็จ แล้วก็กินข้าวอิ่มผมก็พาทำต่อเลย เพราะนั้นนี่คือเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณยายเพิ่นไม่มีเวลาไปหากับข้าวนะท่าน ตอนเช้ามาก็ยากกับนำหลาน พาหลานไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย หาข้าวหาน้ำให้กิน เมื่อเช้าเพิ่นกินข้าวป่นปลานะ เมื่อเช้าเพิ่นไปทำเมนูป่นปลาให้เด็กๆกิน ผมก็เลยเอาหน่อไม้ไปฝาก ก็เลยให้คุณยายเนี่ยไปแกงหน่อไม้ให้กับเด็กๆกิน เดี๋ยวต่อไปนี้นี่ จะให้เด็กๆเนี่ยไปกินข้าวอยู่บ้านหลังโน้น <coughs> ให้เด็กๆเนี่ยไปกินข้าวอยู่ตรงโน้นนะท่าน ส่วนผมนะกับคนบ้าเห็ดเนี่ยจะนั่งกินอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราได้กับข้าวอะไรมาเดี๋ยวก็แบ่งไปให้ทางโน้น ให้เขากินตั้งวงของเขาต่างหากนะ ตอนนี้เพิ่นกำลังไปแกงหน่อไม้อยู่นะครับ ส่วนผมก็จะขึ้นปูน เพราะมันตอนนี้มัน 11 โมงกว่าแล้ว ก็เลยให้คุณยายเนี่ยไปแกงหน่อไม้ซะ ไปแกงหน่อไม้ให้เด็กๆกินนะครับ ไปตักปูนมาลูก เอา ตักแบบนั้นแหละ จะเป็นอยู่บ่ แบบนั้นแหละ ถูกต้อง โอ้ ปูนเราเข้มเนาะ
ใส่ทรายเยอะเลยนะตา
ใส่ทรายเยอะหรือบ่นะ
ใส่อีกเหรอ
จริงๆ ถ้ามันได้ทรายอีกสักสองสามขั้วนี่จะดีมากเลย มันเข้มจังเลย
เยอะไหม
บ่เห็นฮอดทราย เอาตักไปซะก่อนคุหนึ่งก็ได้ เอาซั่นเทออกซั่น ผสมใหม่ซั่นนะ ฮะ ใส่ทรายหลายๆ นะ เข้มเกิน
อย่าไปใกล้มากไป
อ่ะ ใส่น้ำอีกจังน้อย เอาเจาะเลยกะผสมเลย จะไข่แน่อยู่บ่เนาะบัดนี้ พอ ลองผสม ถ้ามันโอเคแล้วก็เอาเลย ให้คุณยายเพิ่นไปทำกับข้าว เราท่านเลี้ยงเด็กๆ เพราะวันนี้ผมก็ไม่มีกับข้าวอะไรมามากมายนะท่าน ผมมีกับข้าวมาหลายคือกันมื้อนี้ โอ้ ทางเดินนี่ ตรงนี้ต้นอันนี้นี่ต้องตัดทิ้งแล้วมั้งนี่ เอามีดมาฟันถิ่มซะนี่ ต้นนาคนี่ ใบนาคนี่ วันนี้ก็ผมก็ได้หมกปลามานะทุกท่าน เฮ็ดหมกปลามาแต่บ้าน เดี๋ยวสิแบ่งให้เพิ่นแต่งพาข้าวกินกับหลานๆเพิ่นอยู่นี่ กำลังเฮ็ดหน่อไม้อยู่ ที่ผ่านมาก็บ่มีเวลาเนาะยายเนาะ ซอยงานจนเที่ยงกึกเนาะ บัดทีนี้ก็เอาให้แบ่งเวลามาทำกับข้าวตอนเที่ยง เดี๋ยวประมาณสัก 11 โมงกว่าๆ เดี๋ยวสิให้ยายมาเฮ็ดกับข้าวกิน เอาหน่อไม้มาแต่บ้านพี่น้อง หน่อไม้บ้านผมนี่หลายหลาย ขึ้นเต็มอยู่ หน่อไม้บ้านผมนี่มีเป็น 20 กว่ากอ ปลูกได้ 2-3 ปีแล้วล่ะ มันขึ้นขนาดเลย หน่อไม้ธรรมชาติได้ บ่แม่นกิมซุงเด้เนี่ย หน่อไม้ธรรมชาติ เอาอีกบ่ มื้ออื่นนี่เอามาให้อีกนี่
คนจะเอามาไว้
ฮะ
จะเอามาเห็นบางเทื่อ
หรือว่าไว้อันต้มแล้วก็กินใส่แจ่ว เดี๋ยวมื้ออื่นหักมาอีกก้อนหนึ่ง ลำหนึ่ง เอามามื้อละลำนี่กินเบิ่งบัดนี้ หม่องเพิ่นก็เปียกชื้นพี่น้องเอ้ย บ่มีอันหม่องแห้งเบิ่ง เกิบอันนี้ก็บ่มี
ไม่มา
เหยียบขี้ไก่ก็จักอีหยังครบเบิด ขี้เป็ดขี้ไก่ นี่ หม่องแห้งๆนี่หายากพี่น้องเอ้ย เวลาก่อไฟแบบนี้แล้วก็สิอูดคนทั้งเทิงเฮือนคักเนาะ อูดคักอูดแน่แล้วมัน <laughs> เอา คุณยายเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวไป เดี๋ยวเฮาก็เฮ็ดงานของเฮาไปพี่น้องเอ้ย ขึ้นปูนไว้ซะก่อน เพราะกว่ามันจะปั่นได้นี่ใช้เวลาดนเติบ ปูนมันนานเซ็ตโตพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบรรยากาศมันครึ้มๆแบบนี้นะ ถ้าทำงานปูนเนี่ยปูนมันจะแห้งช้านะฮะ เดี๋ยวให้เพิ่นเอามีดเอาอะไรมาฟันออกซะ ตรงนี้นี่ ย่างลำบาก อันนี้เพิ่นปลูกผักแล้วท่านนี่ เอา พอดีหรือเปล่า เอา โอเค เอามาเลย ได้แล้ว
มาเลย มาซอยยกนี่
ได้ที่แล้ว อ่ะ ทุกท่าน เดี๋ยวขึ้นฝั่งโน้นก่อน เออ เดี๋ยวต่อไปนี้จะให้เวลาของคุณยายเนี่ย ไปทำกับข้าวตอนเที่ยงนะครับ แต่ทุกทีเนี่ยไม่ได้มีเวลา ให้ยายเนี่ยช่วยงานผมจนเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย เออ เอา เดี๋ยวลุยงาน